สวัสดีครับ วันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ อ่าพงษ์โพทะเลนะครับ วันนี้เอารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ใหญ่ เอ แต่งแขนนะครับ อ่าวันนี้มาซูมให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่าเนื้อหา วันนะ นะฮะเป็นยังไงนะครับอ่ารอยตะไบรอยเก็บด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เอ แต่งแขนนะครับ นี่นะครับลองดูนะ อ่า นะครับ เนื้อหานะครับ เนื้อหาของพระแท้ๆนะครับ เป็นยังไงนะ นะครับ วันนี้ ส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นะการที่จะเป็นพระเนี่ยนะผมบอกเลยนะครับ ต้อง ดูพระแท้บ่อยๆนะครับ ดูพระแท้บ่อยๆนะครับ นี่ วันนี้ผมเอาพิมพ์ใหญ่ เอ มาให้ดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับดู ดูรอยตะไบนะครับ ดูขอบข้างดูรอยตะไบนี่นี่นี่นะครับ อ่าดูก้น นะฮะ อันนี้ก้นมีจานด้วยดูเนื้อนะครับจำเนื้อไว้นะครับ อ่าเนื้อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ย จะไม่เหมือนบางคานนะครับ คนละเนื้อกันนะครับ นี่โอ้ ใครมีแบบนี้นะครับ รับเช่านะครับ อ่าใครมีแบบนี้รับเช่านะครับ สามารถแอดไลน์นะครับ และส่งรูปมาได้เลยนะครับ นี่โอ้สุดยอด นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีแบบนี้นะ ส่งรูปกันเข้ามานะครับสวัสดีครับ